สวัสดีค่ะ FC วันนี้ป้าแมวสวัสดี มาสวัสดี FC นะคะ กับบอนสีสวยๆบ้านป้าแมวนะคะนี่นะคะพรหมพิมานไซส์แม่พันธุ์หมดแล้วนะคะ ของป้าแมวนะคะ FC นะนี่เขา มีหัวแล้วนะคะ สร้างหัวแล้วรากเดินทะลุนะคะพรหมพิมานป้ายทุกใบนะคะนี่นะคะ ป้ายทุกใบนะจ๊ะของป้าแมวค่ะ นะคะ ดูเลยนะคะ ค่ะมีค่าส่งนะคะ50 บาทนะจ๊ะวันนี้ป้าแมวเอาบอน ป้ายและสวยๆมาแบ่งปันให้ FC จ้ะนะคะสวยๆเลยของป้าแมว นี่นะคะ โทร add ไลน์หาป้าแมวเบอร์นี้นะจ๊ะ ค่ะเดี๋ยวป้าแมวก่อนจะไปถึงพรหมพิมานเดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนค่ะ อันนี้เป็นองค์หญิงทอฝันนะคะ ป้ายแบบนี้นะคะ นี่เลย ป้ายแบบนี้เลย วันนี้ป้าแมวแบ่งปันให้กระถางละ100 บาทนะคะ กระถางละ100 บาท มีทั้งหมดอยู่4กระถางค่ะนี่นะคะ กระถางละ100 บาทค่ะองค์หญิงทอฝันป้ายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ชายชน ชายชนก็100 บาทนะคะนี่ดูความสวยของเขานะคะ ชายชนเนี่ยยิ่งดูยังไงก็ยิ่งสวยค่ะ FC เขาเป็นบอนป้ายนะคะ เป็นบอนป้ายที่สวยนะคะ คู่กับองค์หญิงทอฝันยิ่งสวยค่ะ ค่ะแล้วมณีล้อมเพชรนะคะมณีล้อมเพชรของป้าแมว ค่ะ ด่างนะคะ นี่คือมณีล้อมเพชรหน้าดั้งเดิมด่างนะคะ ด่างสวยๆแบบนี้เลย FC นี่นะคะ นี่ด่างสวยๆแบบนี้นะคะป้าแมวขายให้กระถางละ100 บาทจ้ะกระถางละ100 บาทนะคะมณีล้อมเพชรอันนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วนะคะ FC นี่นะคะ FC เอาไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะจ๊ะไซส์แม่พันธุ์แล้วค่ะมณีล้อมเพชรค่ะด่างสวยๆนะคะ นี่นะคะ นี่ป้าแมวให้ดูนะ ด้านนี้ค่ะมณีล้อมเพชรชอบกระถางไหน โทร add ไลน์หาป้าแมวได้เลยนะคะนี่นะคะเขาจะด่างละเป็นลักษณะนี้นะคะมณีล้อมเพชรค่ะ กระถางละ100 บาทจ้ะ ค่ะมาพรหมพิมานค่ะ อึ๊บเดี๋ยวนะคะพรหมพิมานป้ายสวยๆแบบนี้เลย นี่เนาะนี่นะคะ นี่นะจ๊ะ FC ป้ายสวยๆแบบนี้เลย100 บาทนะคะไซส์แม่พันธุ์แล้วนะ ไซส์แม่พันธุ์แล้วค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ด่างไม่ป้ายเลยนะคะ หลอดใหม่มาก็นี่นะคะ FC ด่างป้าย ด่างป้ายทุกใบนะคะพรหมพิมานนะคะ นี่นะคะ FC สวยๆเลยนะ อันนี้ป้าแมวเปลี่ยนเป็นกระถาง5 นิ้วให้แล้วนะคะ หรือท่านใดจะให้ป้าแมวเปลี่ยนกระถางไปให้ก็ได้นะคะ หรือจะไปเปลี่ยนที่บ้านเองก็ได้นะคะ อันนี้ที่ยังไม่เปลี่ยนกระถางมีอยู่5กระถางนะคะ นอกนั้นเปลี่ยนกระถางหมดแล้วจ้ะเป็น5 นิ้วนะคะพรหมพิมาน100 บาทค่ะ FC เอาไปเลี้ยงว่าอีกสัก3 เดือนก็พร้อมผ่าได้แล้วนะคะ เลี้ยงอีก3 เดือนก็พร้อมผ่าได้แล้วค่ะเขามีหัวพร้อมผ่าแล้วนะคะพรหมพิมานจ้ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวป้าแมววางก่อนค่ะอึ๊บนี่นะคะ วางก่อน จ้ามาด้านนี้นะคะ FC อันนี้เป็นพลอยชมพูค่ะนี่นะคะพลอยชมพู มีแบ่งปันให้2ต้นนะคะพลอยชมพูนะคะ มี2กระถางค่ะ กระถางละ100 บาทค่ะพลอยชมพูยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ FC กระดูกใบของเขาจะสวยชัดเจนนะคะนี่นะคะพลอยชมพูค่ะ ค่ะมาด้านนี้ค่ะ มีเจ้าจักรพรรดิอยู่ต้นเดียวจ้ะด่างนะคะ70 บาทจ้ะ ด่าง70 บาท มาด้านนี้เลย นาลีบูรพาค่ะ FC นาลีบูรพาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนี่นะคะ สวยมากค่ะ นาลีบูรพานะจ๊ะ เป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วนะคะ เอาไป100 บาทค่ะ นาลีบูรพาค่ะ100 บาทจ้ะ ค่ะ อันนี้นะคะ เป็นตับจังหวัดค่ะ ลืมชื่ออ่ะมีอยู่3กระถางนะคะ FC ถ้าเดี๋ยวป้าแมวจะติดชื่อไปให้นะคะ ลืมชื่อเป็นตับจังหวัดค่ะ ต้นนี้ถางกระถางนี้นะคะ กระถางละ50 บาทค่ะ ไปเลี้ยงฟอร์มกอยิ่งสวยนะคะ ตับจังหวัดอะไรนะลืมติดชื่อไว้นะคะ มีอยู่3กระถางค่ะ กระถางละ50 บาท เป็นบอนใบกลมนะคะ สวยมากจ้ะ ค่ะ มาด้านนี้นะคะ ไก่อมรินค่ะ ไก่อมรินนะคะ FC เป็นฟอร์มกอทั้งหมดนะคะ มีอยู่3ฟอร์มกอจ้ะ ฟอร์มกอละ50 บาทค่ะ นี่นะคะ ไก่อมรินค่ะ ฟอร์มกอละ50 บาทจ้ะ จ้า ต่อมาด้านนี้นะคะ ยักษ์ปักหลั่นนะคะ FC ยักษ์ปักหลั่นนะนี่เป็นฟอร์มนะคะ FC ไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะ ยักษ์ปักหลั่น ฟอร์มนี้น่าจะได้ไป4ต้นนะคะ4ต้นเนาะ4ต้นป้าแมวขายให้250 บาทนะคะ ยักษ์ปักหลั่นค่ะ นี่นะคะ ได้ไป4ต้นค่ะ250 บาทจ้ะ ตกต้นหนึ่งไม่ถึง70 บาทไอถึง80 บาทได้เนาะ เอา200ถ้วนกันแล้วกันค่ะ FC 200ถ้วนนะคะ กระถางนี้นะ ยักษ์ปักหลั่นค่ะ มี4ต้นค่ะ200 บาทจ้ะ ค่ะ อันนี้เป็นดารานพรัตน์นะคะ ดารานพรัตน์ยังไม่ด่างไม่ป้ายนะคะ FC นี่นะคะ ดารานพรัตน์นะคะ เอาไปลุ้นด่างนะคะ นี่ฟอร์มนี้มีอยู่2ต้นนะคะ กระถางละ2ต้น มีอยู่2กระถางจ้ะ กระถางละ150 บาทนะคะ กระถางละ150 บาทจ้ะ อยู่ในกระถาง5นิ้วกับ6นิ้วค่ะ ค่ะ ดารานพรัตน์ค่ะ FC นี่ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ มีอยู่กระถางเดียวค่ะ แบ่งปันให้400 บาทนะคะ400 บาทจ้ะ รัตนรุ่งเรืองนะคะ รัตนรุ่งเรืองใบหลอดใหม่มาด่างนะคะ FC ด่างแบบนี้เนาะ กระถางนี้ป้าแมวขอ100 บาทจ้ะ จากไม่ด่างนะนะคะ FC ซื้อที่ของน้องเมฆไปอ่ะ ถ้าไม่ด่างอ่ะเขามีโอกาสด่างนะคะ มีโอกาสด่างค่ะ FC ก็ อนุบาลเขาหน่อยนะคะ ของน้องเมฆเนาะ แต่ว่าเขาไม้แข็งแรงทุกต้นค่ะ ต้นนี้ป้าแมวขายให้100 บาทนะจ๊ะ ค่ะ มาด้านนี้ค่ะ อับสรสวรรค์ค่ะ อับสรสวรรค์ป้ายสวยๆแบบนี้นะคะ กระถางนี้ ขออยู่ที่90 บาทจ้ะ90 บาทมีกระถางเดียวนะคะ ค่ะต้นนี้ค่ะ เป็นอสงไขยนะคะ อสงไขยป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ FC นี่นะคะ อสงไขยป้ายสวยๆก็แบบนี้เดี๋ยวป้าแมวหยิบเป็น2ต้นคู่ให้ดีกว่านะคะ นี่ อสงไขยอย่างนี้นะคะ2ต้นคู่นะคะ2ต้นนะคะอสงไขย ป้าแมวขายให้ เอาไป100 บาทนะคะ นี่นะ นี่นะคะอสงไขยสองต้นนะคะ มี2ต้นป้ายสวยนะคะ100 บาทจ้ะ ต้นนี้มีต้นเดียวต้นนี้ต้นเดียว70 บาทนะคะอสงไขยป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ค่ะวันนี้ป้าแมวก็ ขอขอบคุณ FC มากนะคะต้นนี้มีอีกต้นหนึ่งจ้า เดี๋ยวจะว่าทำไมไม่ขายเนาะนี่นะคะ เทพอักษรานะคะ FC เนี่ยด่างสวยเลยนี่นะคะสองต้นคู่นะคะหลอดใหม่มาก็ด่างแล้วนะคะนี่นะคะเทพอักษรานะคะด่างสวยมีสองต้นนะจ๊ะ สองต้นนี้ขออยู่ที่150 บาทจ้ะ150 บาทค่ะด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะเทพอักษราจ้ะ150 บาทหลอดใหม่ต้นใหญ่หลอดใหม่มากระด่างแล้วนะคะแล้วมีน้องอีกต้นหนึ่งด่างสวยค่ะเทพอักษราจ้ะ เป็นบอนกาบเนาะสวยๆเลยค่ะ ค่ะวันนี้ป้าแมวก็มีบอนสี สวยๆมาแบ่งปัน FC นะคะโอ้ยเอาต้นนี้อีกต้นหนึ่งเอามันสวยจ้ะสวยสวย นี่เป็นเพชรเจ็ดสีนะคะเพชรเจ็ดสีเนาะนี่สวยมากค่ะ เพชรเจ็ดสี โอ้โหกระถางนี้ได้ไป3ต้นนะคะได้นพเก้าด่างเหลืองชมพูไปอีก1ต้น เพชรเจ็ดสีได้ไป2ต้นค่ะเพชรเจ็ดสีได้ไป2ต้นนะคะด่างหมดเลยนะ ด่างหมดเลยนะคะนี่นะด่างหมดเลยจ้ะ กระถางนี้ขออยู่ที่150 บาทจ้ะ FC บอกว่าเพชรเจ็ดสีที่ด่างมี3ต้นนะคะมีนพเก้า1ต้นเนาะนี่นะคะ150 บาทค่ะ ค่ะวันนี้ป้าแมวก็ขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆบ้านป้าแมวนะคะ FC ค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขกับบอนสีค่ะและป้าแมวจะหาบอนสีสวยๆมาขายให้ FC ค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ ค่ะป้าแมวก็ยังมีใบช้ำฉานะคะ FC กิโลละ20 บาทจ้ะ ที่ป้าแมวไปเก็บมากับป้าเขียวนะคะโทรหาป้าเขียวหรือป้าแมวก็ได้นะคะโลละ20 บาท5โลค่าส่ง30 บาทจ้ะ โอนนะคะขอแบบโอนก็5โลโอนได้ถ้า10โลเป็นปลายทางนะคะ FC ขอให้10โลขึ้นไปเป็นปลายทางก็ได้นะจ๊ะค่ะวันนี้ป้าแมวขอขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะFC ถามว่าป้าแมวบอนสีของฉันน่ะใบมันไม่สวยบ้างอะไรบ้างนะคะคือมันไม่สวยเลยทำไงนี่ทำอย่างนี้เลยค่ะ FC ทำนี้เลย ตัดทิ้งให้หมดเลยนะคะนี่ป้าแมวเกียมตัดแล้วนะนี่นะคะคือไม่สวยคือตัดเลยค่ะ ตัดเขาทิ้งเลยนะคะอย่างนี้เพชรพันล้านป้าแมวก็ตัดทิ้งหมดเลยนี่นะคะ อันนี้จังหวัดระยองเห็นไหมคะป้าแมวก็เหลือไว้ใบเดียวเนี่ยค่ะตัดหมดเลยค่ะ FC ตัดเพื่อให้เขาแตกใหม่มานะคะนี่อันนี้คือป้าแมวตัด แล้วก็เลี้ยงไว้แบบนี้นะคะเลี้ยงไว้นอกตู้แบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวเขาก็จะแข็งแรงเขาแตกหลอดใหม่มาให้เราก็สวยสดงดงามเหมือนเดิมค่ะค่ะวันนี้ป้าแมวก็ขอสวัสดี FC ทุกท่านจ้าสวัสดีค่ะ